ข้อ อย่างใดนี่ติดสกอตเทป อันนี้ส่งมาจาก อืมระยองนะเจ้าส่งมาจากระยองโอ้แม่นะกะโอ้พระเจ้า <laughs> ส่งมาจากชะอำนะเจ้าเป็นอ่าเปิ้นบอกว่าส่งน้ำพริกปูม้า เห็นว่าพี่สาวชอบส่งน้ำพริกปูม้ามาจากอ่า อะไรอย่างอะชะอำนะเจ้าเพราะตังปุ้นทะเลเนาะใกล้ทะเลเออมีดก็บ่คมตัดก็บ่ได้ยิ่งใหญ่เนี่ยอ่ะตัดอี เอาเอาอีว่ะ เอา เออเออบ่ได้มีดได้เมิดแล้วเอา ฮึ เอาเข้าไป โอ้เปิดทุกเปิดยากกว่าจะได้กินความอร่อยน้ำพริกปูม้านะกว่าจะได้กินความอร่อยเปิดทุกเปิดยากปัทรธโมสังโฆ น้ำพริกปูม้าจากบริษัทน้ำพริกทะเลไทย รู้สึกว่าเป็นอะไรอย่างก็เป็นกลุ่ม กลุ่มอ่าอย่างสักอย่างนี่แหละที่ชะอำนะประส่งมาฮื้อเนาะโอ้ขอบพระคุณมากเลยเนอะ เออเปิดมาได้มาได้กินแล้วก้า อ่ะออกหูเดียวนี่ก็ได้เอา เพิ่นส่งน้ำพริกมาฮื้อเจ้า เป็นน้ำพริกอ่า อันนี้เปิดพอก่อนเนาะ เพราะว่ากระปุกมันเป็นกระปุกแก้วบรรจุอย่างดีนะเจ้าเพราะว่าผ่านการฆ่าเชื้อถ้าเป็นกระปุกพลาสติกเนี่ยมันฆ่าเชื้อมาได้ วัตถุดิบนี่นะเพิ่นบอกว่าวัตถุดิบรสเอาปูม้าเอากันเชียงปูนี่นะในส่วนของกันเชียงปูที่มันอ่า ที่ที่มันอ่าเพราะว่าที่เพิ่นขายเป็นกันเชียงก็มีอันนี้ที่มันแตกที่มันขายเป็นกันเชียงมาได้ก็เลยเอามาทำน้ำพริกปูม้าอุ้ยขอบคุณมากเลยเดี๋ยวกันนะเปิดกันอุ้ยหอม อืมหอมมากต้องขอบคุณนะเจ้าขอบคุณที่ส่งมาจากชะอำนะเจ้าขอบคุณนะเจ้าคุณวินะเจ้าคุณวิจากชะอำส่งน้ำพริกปูม้ามาพี่สาวสองพันว่ากินแล้วติดใจอร่อยมากลูกกินกับน้องโอเดตกับเด็กๆกับเพื่อนๆแล้ววันนี้ส่งมาให้ขอบคุณมากนะเจ้าเป็นน้ำพริกที่อร่อยมากเนอะน้ำพริกปูม้าจากชะอำโอ้ส่งมาเยอะเลยนี่อันหนึ่งนะเจ้านี่อันหนึ่ง พี่สาวเป็นคนใจฮ้อน อ่ะต้องหาเงื่อนมันมาได้ ต้องหาเงื่อนหางำมาได้เอามีดกรีดเจ้า เปิ้นใส่เพราะว่าเปิ้นแพ็คอย่างอี้เพราะว่ามันเป็นอ่า เป็นกระปุกแก้วเพราะมันผ่านการฆ่าเชื้อในกระปุกแก้วมาแล้วนะเจ้าแล้วก็เก็บรักษาไว้ได้เมินนะเจ้าเปิ้นบอกว่าพี่สาวเก็บไว้กินได้เมินเอามาคลุกข้าวก็ได้กินกับขนมปังก็ได้กินกับอ่า อะไรอย่างก็ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้หรอแต่ว่าต้องแพ็คอย่างดีเพราะว่าป้นกัวมันแตกเนาะเขาก็บอกว่ากันนะเจ้าเพราะว่ามันเป็นกระปุกแก้วที่สำคัญเนี่ยดูพี่สาวสองพันปัดกับได้มีดบะคม เออนะฉีกเอาเนาะฉีกเอากระเทยเท่าแรงนัก อันนี้เป็นน้ำพริก อันนี้ก็ปูม้าอีกแล้วนะเจ้านี่กับน้ำพริกปูม้าอีกแล้วเนาะอืมเลิศนะเจ้าน้ำพริกปูม้าอาของอาพ่นฮ้องว่าน้ำพริกทะเลไทยนะเจ้า อุ้ยนี่มกระปุกนึกว่าลูกแม่ลูกแม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำพริกปูม้าจากน้ำพริกทะเลไทยนะเจ้าอร่อยอ่ะคือพี่น้องเขาได้หันไปว่าน้ำพริกปูม้าอันเนี้ยกระปุกละร้อยนะเจ้า เท่าที่ทราบนะกระปุกละร้อยเองนะเจ้าถ้าใครสนใจก็เอิ้นสั่งได้นะเจ้าว่าน้ำพริกปูม้าจะลำมุกใดแต่พี่สาวสองพันการันตีเลยว่าอร่อยมากนะเจ้าลูกกันกินกับน้องโอเดตน้ำพริกปูม้านะเจ้า สองพันกับน้องโอเดตลูกกันกิน เพราะว่ามันลำแต่นะเจ้าเอาคุกเข้าเอาคุกกับขนมเส้นก็ได้ข้าวสวยร้อนๆก็ได้กับข้าวเหนียวก็ได้อย่างนะเจ้าเออนี่เราเปิดง่ายง่าย ได้น้ำพริกปูม้าว้าวโลดนอกจากเปิ้ลจะทำน้ำพริกปูม้าแล้วเปิ้ลยังทำน้ำพริกปลาย่างนะเจ้าน้ำพริกปลาทะเลย่างน้ำพริกปูม้าแล้วก็น้ำพริก อ่า อะไรอย่างนะ พริกปูม้าน้ำพริกปลาย่างน้ำพริกปลาอินทรีเค็มนะเจ้าเนาะเจ้าถ้าชื่นชอบก็สั่งได้นะเจ้าเนาะพี่สาวสองพันมาละหอมหอมนะเจ้าอืม อืมก็ดีจะกินข้าวจะคู่ข้าวเนอะข้าวสวยร้อนๆไอร้อนๆน่ากินมากนะเจ้าสั่งได้นะเจ้าเนาะน้ำพริกปูม้าเดี๋ยวพี่สาวสองพันขึ้นเบอร์โทรไว้ข้างล่างนี้ก็แล้วกันนะเจ้า